สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ BOON NEWS ประจำวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 กับดิฉันยุพาบัณฑิตวุฒิสกุลพร้อมทีมข่าว BOON NEWS ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOON NEWS ได้ผ่านทาง Facebook BOON NEWS YouTube ข่าว BOON News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom 072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ก่อนที่เราจะได้ไปติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ เรามีธรรมะรวมถึงโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า อย่าได้หวั่นไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เราเกิดมาสร้างบารมีกันแต่ละภพแต่ละชาติ มาเพื่อชนะอย่างเดียว เพราะฉะนั้นลูกอย่าได้หวั่นไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องปกติที่พระกับมารสู้กันอยู่ พระก็ทำเรื่องของพระ มารก็ทำเรื่องของมาร พระชวนคนทำความดี มารก็ขัดขวางคนทำความดี เป็นเรื่องปกติธรรมดา ซึ่งเราจะไปหวั่นไหวกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ BOON NEWS จะพาทุกท่านไปรับชมภาพบรรยากาศงานบุญที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ที่ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อสร้างหมู่บ้านปฏิบัติธรรม ภาพบรรยากาศความปลื้มปิติจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อสร้างหมู่บ้านปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นมหากาลทานอันยิ่งใหญ่ที่ผู้มีบุญในจังหวัดกาญจนบุรีต่างเฝ้ารอคอย งานบุญในครั้งนี้ เราได้เห็นภาพขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินที่ทอดยาว เปรียบดั่งสายทานแห่งศรัทธาที่มีความมั่นคงในพระพุทธศาสนาอย่างไม่คลอนแคลน น้อมใจเชื่อมสายบุญอันแน่นแฟ้นกับมหาปูชนียาจารย์ อีกทั้งสองมืออันเป็นมงคลนี้ ได้น้อมอัญเชิญผ้าไตร ซึ่งเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างสง่างาม ท่ามกลางเสียงปรบมือที่ดังกึกก้องทั่วห้องปฏิบัติธรรมสำหรับคณะประธานเอกพิธีทอดกฐินสามัคคี มหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาในปีนี้ได้แก่กัลยาณมิตรเกตนิสากัลยาณมิตรกิติทัศน์กัลยาณมิตรปวริสาวัสติเมื่อเริ่มประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคีผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมน้อมนำใจกลับมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ด้วยอารมณ์ผ่อนคลายใจใส ใจสบายตามหลักวิชาจากนั้นกัลยาณมิตรกิติทัศน์วสติ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา พร้อมทั้งกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาบาลี ส่วนกัลยาณมิตรปวริสาวสติ กล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาไทย ก่อนที่จะน้อมถวายผ้ากฐินแด่พระครูพิสิทธิ์สุภัททวังโส ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นพระอดิศรอธิโชโตเป็นผู้แทนคณะสงฆ์กล่าวคำพเดียงสงฆ์ ส่วนทางด้านพระครูสมุพิสิทธิ์สุภัททวังโส กล่าวคำอปโลกกฐิน ในช่วงสุดท้ายของกิจกรรม คณะเจ้าภาพได้น้อมถวายบริวารกฐินสมทบทุนสร้างหมู่บ้านปฏิบัติธรรม พิธีทอดกฐินสามัคคีเป็นอริยประเพณีที่สืบทอดมามากกว่า 2,500 ปี ช่วยรักษาและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาไปสู่อนุชนรุ่นหลัง อีกทั้งยังก่อให้เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคีในหมู่ชาวพุทธอีกด้วยซึ่งงานบุญในครั้งนี้กัลยาณมิตรเกตนิสาวัสติได้เล่าถึงความตั้งใจการมาเป็นประธานกฐิน อีกทั้งยังรู้สึกปลื้มปิติที่หมู่คณะได้มาร่วมทำบุญกฐินกันอย่างชื่นมื่น
ความตั้งใจที่มาเป็นประธานกฐินปีนี้นะคะ ก็ด้วยความที่ว่าปกติน่ะเรารับบุญอยู่ในศูนย์อยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็เห็นการ พัฒนาการทำงานในศูนย์นะคะทำงานเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนา เราก็อยากจะเป็น ส่วนหนึ่งที่มาทำให้ พระ ได้สมปรารถนาในงานกฐินนะคะ พอดีได้ฟัง ธรรมะหลวงพ่อว่าพูดถึงเรื่องว่าถ้าเราทำให้พระสมปรารถนาเราก็จะสมปรารถนาด้วย เลยตัดสินใจทันทีเลยก็มาบอกพระอาจารย์ว่า ขอรับเป็นประธานกฐินปีนี้ค่ะ วันนี้ก็ปลื้มปิติยินดี เพราะว่าหมู่คณะที่มาร่วมบุญมาร่วมทำกฐินด้วยกันนะคะ มากมาย แล้วก็ทุกคนก็ต่างชื่นมื่นนะคะ ก็มีความรู้สึกเราเห็นเขาแบบปลื้มปิติเราก็พลอยปลื้มปิติไปด้วยนะคะ หลวงพ่อท่านเป็นต้นบุญต้นแบบในการสร้างบุญสร้างบารมีของเราอยู่แล้ว นี่ก็เลยแบบว่าเป็น กัลยาณมิตรให้กับ ลูกหลานในบ้าน เพื่อให้ ลูกหลานได้รู้ว่า เราเกิดมาสร้างบารมีแล้วก็ให้น้อมนำคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้น ตามระลึกนึกถึงอยู่ตลอดเวลาว่าเราอย่าออกนอกเส้นทางการสร้างบารมีอะค่ะทำบุญให้เต็มที่อะค่ะแล้วก็น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อน่ะเอามาไว้ใส่ใจ
ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรอรรถพล รสชื่น ได้เล่าถึงความปลาบปลื้มใจที่ได้มาเป็นประธานกฐินกิตติมศักดิ์พร้อมทั้งเรียนเชิญให้ชาวพุทธมาร่วมทอดกฐินสามัคคี ซึ่งเป็นหน้าที่ของชาวพุทธและเป็นกาลทาน1 ปีมีเพียงครั้งเดียว
วันนี้เป็นวันที่มีความปลาบปลื้มใจมากเลยครับ แล้วก็ได้มาเห็นภาพผู้ที่มาร่วมงานทุกคนก็มีแต่ความปิติยินดี เอิบอิ่มใจกัน เราก็ได้เห็นภาพเหล่านั้น แล้วก็มีความสุข ปลาบปลื้มในบุญตามกันไปด้วยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญพวกเราชาวพุทธทุกคนทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดนะครับ ถ้ามีโอกาสในการ ได้มาร่วมในการทอดกฐินประจำปีของทุกๆสถานที่ ก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราที่เกิดมาเป็นชาวพุทธโดยสมบูรณ์แบบนะฮะ เพราะว่าบุญในการทำกฐินนี้สร้างกฐินนี้สำคัญมากครับ เพราะเป็นบุญที่เป็นกาลทานนะฮะ1 ปีมีครั้งเดียว เราได้มีโอกาสมาร่วมบุญ ได้มาสร้างบุญ ได้มาสะสมบุญ ได้มาบริจาคทาน ได้มาร่วมงานในแต่ละครั้งใน1 ปีก็ถือว่าเป็นบุญที่เราไม่ควรพลาดนะครับ
ศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์ได้จัดพิธีทอดกฐินสมปรารถนาประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อสร้างห้องแก้วมหาสมบัติค่ะ โดยที่ศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อสร้างห้องแก้วมหาสมบัติเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญ คณะประธานกอง ประธานรอง และคณะประธานกฐิน ได้อัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยบรรยากาศที่อเลิศเบิกบานในบุญ เพราะทุกท่านที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ ต่างมีความตั้งมั่นศรัทธาในพระพุทธศาสนา และมีความตั้งใจที่จะเดินทางมาเอาบุญใหญ่ในพิธีทอดกฐินสามัคคี ซึ่งเป็นอีกวันหนึ่งวันที่ได้เห็นความสามัคคีของพุทธศาสนิกชนในการสร้างมหาทานบารมีร่วมกัน โดยกฐานประถินในปีนี้ได้แก่กัลยาณมิตรสมชัย กัลยาณมิตรณสมน อินทพงศ์และครอบครัวอินทพงศ์พร้อมด้วยกัลยาณมิตรประกิตพิษ มีสิริพันธ์และครอบครัว ทั้งนี้ภายในงานคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา ก่อนที่คณะประธานกฐินจะได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งน้อมนำผ้าไตรกฐิน ถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ด้วยใจที่ปิติในบุญ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และอปโลกฐิน นอกจากนี้คณะเจ้าภาพยังได้น้อมถวายผ้าไตรแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งน้อมนำปัจจัยถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ สำหรับบุญพิธีกฐินเป็นบุญที่ชาวพุทธได้ให้ความสำคัญ เป็นประเพณีอันดีงามของชาวพุทธที่สืบทอดกันมา ได้ประพฤติปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน บุญกฐินเป็นบุญใหญ่ที่ชาวพุทธขาดไม่ได้ เพราะ1 ปีมีเพียงครั้งเดียว โดยแต่ละท่านต่างทำหน้าที่ของชาวพุทธได้เต็มที่เต็มกำลัง เพราะเป็นงานส่วนรวมของพระพุทธศาสนา ที่ทุกท่านได้ให้ความสำคัญและคงดำรงไว้เพื่อสืบทอดตลอดไปค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศงานบุญทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด โดยในวันนี้ค่ะเรามีภาพบรรยากาศงานบุญณวัดห้วยขมิ้น จังหวัดสระบุรี วัดเกาะแก้วนครสวรรค์ จังหวัดชลบุรี และวัดบางพึ่ง จังหวัดลพบุรี ภาพบรรยากาศงานบุญความปลื้มปิติจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะณ วัดห้วยขมิ้น จังหวัดสระบุรี คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้ร่วมทอดกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ประจำปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งเป็นโครงการที่คณะศิษยานุศิษย์ได้น้อมบูชาธรรม 79 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยคณะประธานได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้ากฐินและปัจจัยกฐินแด่คณะสงฆ์ ซึ่งการจัดพิธีทอดกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อสนับสนุนวัดทั่วแผ่นดินไทย ให้ช่วยกันรักษาและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาไปตราบนานเท่านาน นอกจากนี้พิธีทอดกฐินสามัคคียังเป็นมหากาลทานครั้งยิ่งใหญ่ที่หลอมรวมใจพุทธบริษัทสี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อการยอยกพระพุทธศาสนาให้สูงส่งและสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธธรรมคำสอนให้กว้างไปสู่ใจของมหาชน ส่วนที่วัดเกาะแก้วนครสวรรค์จังหวัดชลบุรี คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยชาวบ้านในพื้นที่ ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2566 ในการนี้คณะศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ซึ่งบรรยากาศงานบุญเต็มไปด้วยความเบิกบานใจ เห็นได้จากภาพของคณะศิษย์วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความปลื้มปิติ และที่ได้พร้อมใจกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ซึ่งประเพณีการทอดกฐินถือเป็นประเพณีทางพระพุทธศาสนาที่ดีงาม ประกอบให้เกิดความสามัคคีขึ้นในหมู่คณะของพุทธบริษัทสี่ด้วยว่าพุทธศาสนิกชนจะได้มาร่วมแรงร่วมใจสร้างบุญสร้างกุศล และร่วมกันบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม รักษาศาสนวัตถุและศาสนสถานให้รุ่งเรืองงดงาม นับเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวนานค่ะ นอกจากนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้น้อมบูชาธรรม 79 ปี หลวงพ่อธรรมชโย โดยการน้อมถวายกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ณ วัดบางพึ่ง ตำบลบางพึ่ง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ โดยผู้แทนคณะศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้กล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งน้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ซึ่งภาพงานบุญที่เกิดขึ้นในวันนี้เชื่อมั่นว่ายังคงอยู่ในความทรงจำของผู้มีบุญทุกท่าน เพราะมหากลาทานที่ทุกท่านต่างรอคอยมานานแรมปี อีกทั้งยังได้ถวายทรัพย์ที่หามาได้โดยยาก เพื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงค่ะ โรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้จัดพิธีทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ โรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้จัดกิจกรรมทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 13 แล้ว ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากนายนนทวัฒน์ ตรีนันทวัน ผู้อำนวยการโรงเรียน โดยในปีนี้มีความพิเศษ คือน้องๆเด็กโสดได้ออกนอกสถานที่มาพัฒนาวัดด้วยตนเองก่อนวันทอดกฐิน รวมทั้งมีการฝึกอบรมพัฒนาตนเองตามหลักห้องเรียนต้นแบบ โดยการทำ7บทฝึกพัฒนาผู้เรียนอีกด้วย ซึ่งในปีนี้ได้ไปทอดถวายณสำนักสงฆ์เขาดิน อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยประธานกฐินสำริดคือนายแทนไทยแซ่ลิ่ม นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งมีความตั้งใจฝึกซ้อมคำกล่าวถวายกฐินตามคุณครู และได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ในการนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินในครั้งนี้ สำหรับการทอดกฐินของน้องๆเด็กโสตศึกษาได้สร้างกำลังใจและแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่มาร่วมงาน ได้เห็นถึงความตั้งใจในการทำบุญกฐินของเด็กโสดทุกคนค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยที่วัดพระธรรมกายเดนมาร์กประเทศเดนมาร์กได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ ภายในงานคณะประธานกฐินและสาธุชนผู้มีบุญได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นอย่างสง่างามและศักดิ์สิทธิ์ โดยประธานกฐินในปีนี้ได้แก่ กัลยาณมิตรเตือนจิตและกัลยาณมิตรพิเชษฐ์แช่มสายทอง จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยพร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เพื่อรองรับมหากุศลที่กำลังจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาสว่างได้ประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยท่านประธานกฐินได้ร่วมกันกล่าวคำถวายผ้ากฐินแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะประธานกฐินและสาธุชนได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมและรับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านวัดป่าธรรมกายนานาชาติโตชิงิประเทศญี่ปุ่นก็ได้จัดปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์ค่ะ โดยครั้งนี้มีชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์จำนวน 18 ท่าน โดยทุกท่านได้รับการปฐมนิเทศเรื่องกฎระเบียบของคอร์สปฏิบัติธรรม นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้วิธีการกราบพระ การทำความสะอาดที่พักของตนเองและเวิร์กช็อปการใช้ห้องปฏิบัติธรรม รวมทั้งการยืน การเดิน การนั่ง เพื่อเอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติธรรม ก่อนที่พระอาจารย์จะได้สอนวิธีนั่งสมาธิ โดยเน้นความสบาย นอกจากนี้ทุกท่านยังได้รักษาศีลแปด นั่งสมาธิ และเดินสมาธิ ทั้งยังได้ช่วยพัฒนาบริเวณโดยรอบของวัดด้วย และจากการเข้าร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ หลายท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี และมีความชอบที่พระอาจารย์ท่านได้แนะนำการฝึกสมาธิ ทำให้เข้าใจการทำสมาธิ เพราะไม่ใช่เรื่องยาก แต่เน้นความสบาย ตั้งแต่ร่างกายไปจนถึงจิตใจ นอกจากนี้บางท่านก็ชอบช่วงที่นั่งสมาธิที่สวนสมาธิ เพราะได้นึกนิมิตที่เป็นแสงเทียน และนำใจไว้ที่ความสว่าง ค่อยๆน้อมเข้ามาในตัว ได้ความสว่าง แม้จะไม่ได้นานมากแต่ก็รู้สึกดี ใจนิ่งได้เร็วและก็มีความสุข ทำให้สามารถนั่งได้ทั้งวันโดยไม่รู้สึกยากลำบาก และอีกท่านได้กล่าวว่าชอบนั่งสมาธิในห้องหลวงปู่มากๆ โดยในตอนแรกที่นั่งสมาธิจะปรับกายใจและสบายดีมากในช่วงท้ายของการนั่ง เพราะว่าส่วนใหญ่จะนั่งหลับ เนื่องจากเพลียจากเรื่องงานเรื่องต่างๆ แต่พอได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เพียงพอแล้ว ร่างกายสดชื่น ปล่อยใจตามเสียงนำนั่งของพระอาจารย์ เป็นดวงกลมใสๆ ขยายไปรอบตัว เมื่อนั่งแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีอุทิศส่วนกุศล โดยมีครอบครัวสมพรเป็นประธาน ส่วนกัลยาณมิตรนิวาสไสยสมพร ได้จุดเทียนธูปหน้าพระพุทธและหน้าพระธรรม พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ ส่วนประธานและสาธุชนได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลจีวรหน้าคณะสงฆ์ ในการนี้คณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลจีวร จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวันเพ็ญ กัลยาณมิตรสมยศช่างโทรเลข เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมทั้งน้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้กัลยาณมิตรสุรินทร์จตุรพิษได้ให้ความรู้ในพระพุทธศาสนาแก่ชาวท้องถิ่นเรื่องบุญว่ามีประโยชน์และเกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งชาวท้องถิ่นที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ต่างรู้สึกประทับใจได้ข้อคิดจากการใช้ชีวิตและการฝึกสมาธิเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายกองบุญยานพาหนะค่ะ สำหรับพิธีกรรมงานบุญพระระวีธรรมทิโตท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญยานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรมเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนประธานบุญพิธีทั้งสองคณะและคณะเจ้าภาพได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี จากนั้นคณะประธานบุญพิธีและคณะสาธุชนได้ร่วมกันประกอบพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ทางบุญ News มี 10 อันดับท็อป 10 ของการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลและการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศไปติดตามกันค่ะว่ามีพื้นที่ไหนติดท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับที่ 1 นครหลวง 1 อันดับที่ 2 นครหลวง 5 อันดับที่ 3 นครหลวง 17 อันดับที่ 4 แก้วภูธร 8 อันดับที่ 5 นครหลวง 6 อันดับที่ 6 นครหลวง 10 อันดับที่ 7 นครหลวง 9 อันดับที่ 8 นครหลวง 16 อันดับที่ 9 นครหลวง 12 และอันดับที่ 10 นครหลวง 7 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 2 จังหวัดกำแพงเพชร อันดับที่ 3 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 4 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 5 จังหวัดยโสธร อันดับที่ 6 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 7 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 8 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 9 จังหวัดลำพูน และอันดับที่ 10 จังหวัดชลบุรีค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ทางบุญ News มีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนื่องในวันลอยกระทง ตรงกับวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ด้วยยอดสวด 5,899,999,999 ศพ สวดแล้วอย่าลืมส่งยอดกันที่เว็บไซต์ www.forbrighterworld.com ค่ะ ขอเรียนเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพถวายไทยธรรมในพิธีมุทิตาสักการะครั้งที่ 29 ประจำปีพุทธศักราช 2566 รวมพระมหาเถระและพระเถระ 10 20 30 และ 50 พรรษา รวม 4 รุ่นกว่า 300 รูป ในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ณ ห้องแก้วสารพัดนึก 1 วัดพระธรรมกาย พิธีกรรมเริ่มในเวลา 15:30 น.เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0964158234 ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านชายที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 จำนวน 3,000 รูป อบรมระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 โดยเข้าอบรมณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศ สอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทาง BOON NEWS นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ขอปิดท้ายด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า สกัมมุนาโหติ ผลูปปัตติ ผลสำเร็จย่อมมีด้วยการกระทำของตน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ